สวัสดีครับพบกับช่องนายยิหนอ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 
สวัสดีครับพี่น้องแม่เอาบองโปนกรุบกรุบคะเนีย นี่ครับ มื้อนี้ สิพามากิน อ่อมหนองวัวครับผม นี่ อ่อมน้องวัว แซ่บๆครับผมห่อนๆเลยออกจากเต้าใหม่ๆครับ ไอ้ทวนทวนเลย มาพี่น้อง จวดกัน อืม ขมอมลำพี่น้อง อืม ห่อนๆก็บรรยากาศยามคืน อากาศเย็นๆหนาวๆกินของห่อนๆ อืม อืม แจ่วขมๆ อืม ขอบคุณครับพี่น้อง หนองวัวอ่อมหนองวัว เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ด อืม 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 แซ่บครับพี่น้อง ด้นๆสิได้กินพี่น้อง แจ่วขม อืม อืม แซ่บครับ อืม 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 หนองว่าครับหนองว่า อืม ขมอำลำครับผม เดี๋ยวก้านอยู่เดี๋ยวก้านอยู่ เบิดแล้วพี่น้อง อืมหนองงัวซื้อมาครึ่งโล แต่ซ้ำนี่ล่ะ <laughs> โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อกดแชร์ให้น้ำแน่ รอบหน้าสิพาไปกินของแปลกๆของเด็ดๆ รอบนี้ก็พอซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม